เรื่อง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม การกระทำในอดีต เป็นตัวกำหนดปัจจุบัน การกระทำในปัจจุบัน เป็นตัวกำหนดอนาคต สัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมไปเกิดเป็นมนุษย์บ้าง เกิดเป็นเทวดาบ้าง เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เกิดเป็นสัตว์นรกบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง สมหวังบ้าง ผิดหวังบ้าง ล้วนแล้วมาแต่การกระทำในอดีตของตนทั้งสิ้น หาได้เกิดขึ้นเพราะผู้อื่นไม่ การกระทำเย็น ผลการกระทำก็เย็น การกระทำร้อน ผลการกระทำก็ร้อน การกระทำมืด ผลการกระทำก็มืด การกระทำสว่าง ผลการกระทำก็สว่าง เราจะพอใจหรือไม่พอใจ กับสิ่งที่เกิดปรากฏแก่เรา ในปัจจุบันก็ตาม เราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงการกระทำในอดีตได้ ดังนั้น การกระทำในปัจจุบันของเรา จึงเป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่จะเกิดปรากฏในอนาคต